อัปเดต ปริมาณน้ำหน้าคลองโอ่งอ่างนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาให้ พาชมประตูระบายน้ำคลองโอ่งอ่างหน่อยครับนี่ครับเราพามาชมเนี่ยตรงนี้เป็น หน้าปากคลองนะครับนี่ครับ ระดับน้ำ หน้าปากคลองอันนี้เป็นระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ครับนี่เนี่ยเป็นกำแพงกั้นน้ำ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ตรงนี้จะเป็นสะพาน ข้ามคลองโอ่งอ่างนะครับตรงนี้ เนื้อคลองโอ่งอ่าง เนี่ยตรงมีประตูระบายน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับนี่คือกำแพงกั้นน้ำนะครับ แยกสองฝั่งอันนี้ไปฝั่งสัมพันธวงศ์นะครับตรงนี้ของฝั่งพระนคร ดูป้ายเขตนะครับ ตรงนี้เป็นสะพาน นะครับ ปากคลองโอ่งอ่างนะครับตรงนี้ วิ่งไปทางนู้นก็จะไปออกสู่ทะเลนะครับน้ำนี่จะไปสู่ทะเลทางฝาไปนี่ก็น้ำขึ้นไปทางเหนือนะน้ำขึ้นก็จะขึ้นไปทางนี้ สะพานพระปกเกล้าสะพานพุทธ ไปเรื่อยไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม ประตูระบายน้ำนะครับ คลองโอ่งอ่างมีคนขอกันมาเยอะนะครับ นี่ นะครับแนวกำแพงกั้นน้ำ ถือว่าแข็งแรงนะดูดูตัวแนวกำแพงนะครับส่วนเนี้ยทำแข็งแรงมาก นะครับ ระดับน้ำก็ยังถือว่า ยังรับน้ำได้อีกนะครับ ยังช่วงน้ำ เหนือยังลงมาไม่ถึงนะครับ นี่ครับแนวกำแพง นี่จะเป็นคลองที่สองนะครับคลองที่สองที่ว่า ออกมาจาก วัดพระแก้วมา ออกมาจากเกาะรัตนโกสินทร์ที่มีวัดพระแก้วสนามหลวงแล้วก็คือ คลองคูเมืองเดิมแล้วก็มาเนี่ยคลองที่สอง ส่วนคลองที่สามก็ คลองพดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงหัวลำโพง นี่ครับตรงมาให้ดูประตู ระบายน้ำนะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะเป็น ระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ครับหน้าประตูระบายน้ำ ก็มีเครื่องสูบน้ำตลอดนะทุกประตูทุกประตูของ คลองในกรุงเทพนะครับ คอยระบายน้ำด้านในให้ออกมา น้ำด้านในให้ต่ำไว้ตลอดเพื่อรองรับน้ำน้ำฝนหรือว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้นเข้าไปก็จะ ออกมาเนี่ยสูบออกมานะครับ ติดตั้งเครื่อง อัตโนมัติ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปปากคลองก็ไม่ไกลครับนิดเดียวครับนี่ครับข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวจะถ่ายคลองด้านไหนให้ชมครับ ตรงนี้ตรงนี้มีเครื่องทำงานครับเราเราเข้าไปไม่ได้ ด้านใน เป็นเครื่องระบายน้ำอัตโนมัตินะครับดูครับข้างในตรงนั้นนะครับ นี่ครับสถานี สูบน้ำ คลองโอ่งอ่าง สำนักระบายน้ำกรุงเทพนะครับ เนี่ยครับ ดูดู ดูระดับน้ำนะครับดู เนี่ยน้ำน้ำตรงเนี้ย เห็นไหมที่มีท่อเนี่ยก็คือน้ำที่มัน ล้นเข้าไปหรือว่าน้ำฝนน่ะที่น้ำล้นล้นจากกำแพงกั้นเข้าไปหรือว่าน้ำฝนก็จะออกมาเงี้ยลงคลองตรงเนี้ย ทุกทุกท่อระบายน้ำก็จะต้องลงคลองเนี่ยแล้วก็สูบออกนะครับ ตรงนี้เข้าบ่อบำบัดนะครับเข้าบ่อบำบัดแล้วก็สูบออกไปทางนู้น ตรงนี้จะมีน้ำซึมน้ำซึมเข้ามา เป็นบ่อบำบัดปากบ่อปากคลองนะครับเนี่ยครับ ให้ชมกัน สำนักระบายน้ำกรุงเทพนะครับ เราจะเห็นปริมาณน้ำนะครับจากด้านในนี้ของเป็นน้ำคลองนะครับส่วนด้านนอกก็สูงมากเลยครับระดับน้ำเจ้าพระยาสูงกว่า ด้านในนี้มากเลย คลองโอ่งอ่างนี้ก็คือจากปากคลองนี้ก็จะวิ่งไปทะลุ ไปทะลุตรง สะพานผ่านฟ้าวัดสระเกตนะครับวัดสระเกตด้านหน้าสะพานผ่านฟ้าแล้วก็จะ ลอดใต้สะพานผ่านฟ้าไปก็วิ่งไปทางบางลำพูนะจากคลองโอ่งอ่างเนี่ย เลี้ยวขวาตรงสระเกตไปก็จะเป็นคลอง ตรงนั้นคลองแสนแสบ วิ่งลอดสะพานสะพานผ่านฟ้าไปก็จะเข้าเขตบางลำพูก็จะเป็น คลองบางลำพูแล้วจะเรียกเป็นคลองบางลำพูนะแล้วก็จะไปออกตรง วัดสังเวชนะครับประตูระบายน้ำตรงตรงปากปากคลองตรงนั้นก็ประตูระบายน้ำวัดสังเวชใกล้ๆกับท่าพระอาทิตย์นะครับ นี่ครับ คือคลองที่สองนะครับเอามาให้ชมครับ เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมตลอดครับ ถามว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพไหมทุกอย่าง เตรียมพร้อมตลอดครับ ไม่น่าจะท่วมครับ ถ้าน้ำเหนือไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็จัดการดีๆนะครับ ก็ให้ชมกันเพื่อความอุ่นใจนะครับ ชอบก็ติดตามชมได้ครับมีให้ชมทุกวันทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับอัปเดตให้ชมจนกว่าสถานการณ์น้ำ ในกรุงเทพ และทั่วๆไปจะเป็นปกตินะครับ ระดับน้ำที่น้ำที่อยู่อย่างเงี้ยเป็น สีอย่างนี้ถือว่ายัง สะอาดนะน้ำยังไม่ไม่สกปรกมากนะ หรือว่าไม่ใช่น้ำเหนือถ้าเป็นน้ำเหนือจะเป็นน้ำแดงข้างในนะน้ำมันจะแดงเลยเพราะแดงด้วยน้ำลูกรังนะครับ น้ำเหนือจะเป็นน้ำสีแดงๆที่ลงมานะครับ จากประสบการณ์ที่เคยเห็นนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เตือนแล้วว่าให้เฝ้าระวังตามท่าน้ำบ้านเรือนที่อยู่นอก กำแพงกั้นน้ำนะครับให้ยกของขึ้นสูง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม ตุลานี้นะครับ ก็ อย่าให้ท่วมเลยครับท่วมพาเดือดร้อน สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเลยนะครับท่านที่อยากจะชม คลองโอ่งอ่าง นี่ครับ